กำลังลากสายพี่น้อง ลากสาย สายฉีดยาเนาะเพื่อนๆ พู้นสายกองอาญาอยู่พู้น ลากขึ้นมาฮอดจะได้ครึ่งหนึ่งเพื่อน มื้ออื่นมีโครงการจะฉีดยาเนาะเพื่อน ยามีแล้ว น้ำมันมีแล้ว แต่สายลากไปบ่ทันฮอดหม่องเป้าหมายเนาะเพื่อน ความยาวสายเส้นนี้ก็ <coughs> 2 ขดเพื่อน นี่ สาย 2 ขด ประมาณ 200 เมตรเนาะเพื่อน ก็บ่ฮู้คือกันนะว่าขดหนึ่งมันกี่เมตร เลยรอบแล้วเพื่อน เลยรอบแล้ว ว่าจะฉีดทุเรียนพรุ่งนี้ ฝนจะตกไหม ลากสายไว้ก่อนนะเพื่อนๆ ใบก็ดีอยู่ ต้นนี้ก็ได้ ใบดำดีอยู่ดอก ปีที่แล้วมันบ่ดกเพื่อนๆ มันก็เลยใบดีอยู่ ทุเรียน ใบทุเรียนก็ดีอยู่นะ ใบดำปื้ออยู่นะเนี่ย ทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับเพื่อนๆ อันนี้น่าจะเป็นต้นเสียบยอดนะเพื่อนๆ นี่ เสียบยอด เอาต้นกล้ามาปลูกแล้วก็เสียบยอดเอาเอง แหนงก็ยังบ่ทันแต่งนะเพื่อนๆ เอ้ย เชือกฟางก็ยังบ่ทันสอย จักเฮ็ดหยังบ่ผมก็ได้ มัวแต่ตัดยางอยู่เพื่อน เลยรอบแล้ว เลยรอบเดียวก็สร้างหัวมันเถอะ ช่วงนี้ทุเรียนบ่มีรายได้ดอกเพื่อน รายได้หลักก็คือตัดยางเพื่อน แต่ว่าเราก็ต้องฉีดคือเก่าแหละ นี่เป็นทุเรียนต้นคู่เพื่อนๆ ทุเรียนต้นคู่ เริ่มเป็นหน่วยแล้วเพื่อน ใบดีอยู่ช่วงนี้เพื่อน ใบดำดีอยู่ ใบดำใช้ได้อยู่ โอเคอยู่ แต่ว่าฮกๆ เพื่อน มันทันได้ฉีดยาเลย ฉีดยาหญ้า ทางตรงน้ำเพื่อน เอาสังกะสีมาฮองไว้ บ่ได้ฉีดยาเนาะ ฉีดยาหญ้า ก็จะใส่ปะยาง ให้มีน้ำไม่ได้โลด จักดี ใบทุเรียนใบใหญ่อยู่เพื่อน โอเคอยู่ช่วงนี้ มันได้จังซี่แหม มาตรฐานอยู่แบบนี้ เชือกดึงต้นไว้เพื่อนๆ นี่ เชือกเส้นนี่ เชือกโพลี บางทีมันลมแฮงนะเพื่อน 5 เดือน 9 เดือน 10 เชือกมัดไว้ที่ต้นละ เพราะว่ามันล้ม มันล้มมาหลายต้นแล้วเพื่อน เพราะว่าลมมันแฮงเด้ หน้าฝน หน้าฝนลมแฮง ต้นเก่าต้นติด เชือกมีสิต้นนี้เพื่อน เชือกตึงไว้สามทางสี่ทางเพื่อน กันลมเนาะ ลางเทื่อมันมาทางหนึ่งเด้ ลม ลางเทื่อมันมาทางหนึ่ง มาสู่ด้านนะรถ ใบดีอยู่เพื่อน ช่วงนี้ บางต้นก็บ่ดีเพื่อน เพลี้ยลง แต่จังหวะเนาะ บางต้นก็ตุยแล้ว ตุยไปหลายต้นแล้วเพื่อน ทางมัน ตุยก็ปลูกใหม่เพื่อน ใบหนา ใบเข้ม โอเคอยู่เพื่อน สวนทุเรียนทำมาหากินนะครับผม ปลูกเองทำเองครับผม เจ้าก็บ่ฮู้เป็นหยังล่ะ ทำสวนบ่พอจักปี ก็ได้ ใช้จ่ายมันหลายโพด อันนี้ก็เป็นทุเรียนต้นกล้า เอายอดมาเสียบเพื่อน เห็นบ่ ตุ๊ปุ๊อยู่นี่ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาแวะชมบักต้นทุเรียนนะครับผม แวะชมต้นทุเรียนนะครับ กำลังรากสาย พรุ่งนี้ว่าจะฉีดยา ต้นนี้ก็โอเคอยู่เพื่อน อายุประมาณน้องๆ 20 ปีแล้วมั้งต้นนี้เนาะเพื่อน ก็อยู่ประมาณนี้แหละเพื่อน ข้างบนเพื่อน ข้างบน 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 มาฮอดก็ยังน้อยแหละต้นนี้ มี 10 ปีขึ้นละ พาเพื่อนๆชมสวนนะครับ เพื่อนๆชมสวน ต้นหมากก็อากลากอยู่เพื่อนเอ้ย ที่แรกก็ปลูกไว้กันลมละ มันหังเคียงต้นบักทุเรียนที่ละบัดนี้ ดกคือกันเด้ หมากก็ได้ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าปีนี้มันสิมีราคาบ่ เชือกมีสุแก่โลดเพื่อนเด้ เชือกมัดต้นทุเรียนเนาะ เพราะว่าเขาล้มมาหลายต้นแล้ว ก็เลยมัดอย่างเดียว ฝั่งนี้สิเป็นป่ายางเพื่อน ป่ายาง ป่ายางพารานะครับ ขายขี้ยางนะครับ พาเพื่อนๆมาชมสวน แวะชมสวนจักหน่อยหนึ่งเนาะเพื่อนๆ สวนทุเรียน สวนทุเรียนงาม งามมากถึงงามมาก <coughs> อากาศประมาณ 4-5 โมงแลงเพื่อน ก็เลยบ่ค่อยมีแสงจักหน่อย อากาศไม่ค่อยมีแสงสักเท่าไหร่ แต่ช่วงนี้ก็เป็นเวลาทำงานนะครับผม แดดร่มลมตก เป็นเวลาทำงานนะครับผม ช่วงแดดฮ้อนเขาก็พักผ่อนนะครับผม นอนพักผ่อนเอาแรง ช่วงค่ำเขาก็เริ่มนะเพื่อนๆ ใบงามอยู่เพื่อน คาดว่าสิได้อยู่ ยุ่มนี่นะ ยุ่มนี่ แต่ว่าบ่ค่อยมีแสงนะเพื่อน เป็นมืดเลยบุ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาชมสวนนะครับ สวนทุเรียนนะครับผม พันธุ์หมอนทองนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการรับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ